จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจี บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ผาเมืองพยักหน้าให้นิดนึงแล้วรีบสั่งการช่วยเหลือทหารว้าแดงนายหนึ่งที่อุตส่าห์ฟื้นขึ้นมาในจังหวะที่พอดีพอดีกับคนพวกนี้มาถึง นามีนแม่สาวผิวคมขำก็รีบช่วยเช่นเดียวกัน ทว่าดาวร้ายกับตวาดแวดขึ้น ชี้กราดไปที่ทหารว้าแดงที่ถูกเสียบหน้าอก เลือดพุ่งกระฉูด นี่ฝีมือใครผู้กองชนะศึกบอกมาเดี๋ยวนี้นะ รบกันมันต้องมีเจ็บมีตายแบบนี้แหละครับคุณดาวราย ผมเองก็บอกไม่ได้ว่าทหารว้าพวกนี้โดนกระสุนของใครบ้าง ร้อยเอกชนะศึกเสียงขึงขัง ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นดูบาดแผลพวกนี้สิมันเป็นแผลจากปลายปืนพวกคุณแทงซ้ำคนที่ยังไม่ตายใช่ไหม นายทหารจากเมืองหางและนายทหารจากเชียงรัฐไม่มีใครตอบคำถามนั้น นอกจากมองหน้ากันแล้วถอนใจคนละเฮือก หญิงสาวหุ่นสวยเอาเรื่องแน่โดยเล่นงานด้วยเสียงแหลมปรี๊ดต่อนายทหารปืนใหญ่แต่ปืนแตกไปแล้ว คุณเป็นคนสั่งการใช่ไหมผู้กองชนะศึก ทหารไทยใหญ่ทั้งหมด และแม้กระทั่งนักรบกะเหรี่ยงต่างลุ้นให้ร้อยเอกชนะศึกปฏิเสธ แต่ทว่าเขากลับทำในสิ่งตรงกันข้าม ใช่ผมเป็นคนสั่งเอง คุณมีสิทธิ์อะไรไปพิพากษาคนพวกนี้ สิทธิ์ของความเป็นผู้ชนะไงล่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ ดาวรายกระแทกเสียงใส่หน้า ทำไมจะไม่มีในเมื่อครั้งนี้ผมเป็นผู้ชนะ ก็เหมือนอย่างครั้งที่พวกมันชนะแล้วเข็นฆ่าชาวเมืองของผมตายเป็นเบื่อนครเชียงรัฐของผมราบเป็นหน้ากรอง ไม่เชื่อคุณไปดูได้ในเวลานี้ พวกคุณมันพวกบ้าสงครามพวกกระหายเลือดเอาชนะคะค้านกันด้วยความตายสวรรค์จะต้องลงโทษพวกคุณ ดาวรายโผงเสียงดังแบบยั้งไม่อยู่ ชนะศึกพยักหน้าหงึกหงึกเอ่ยกระหึ่มออกมา ถูกต้องแล้วครับพวกผมเป็นคนแบบนั้นจริงๆนั่นก็เพราะพวกมันบังคับให้พวกผมต้องเป็น ชาวเมืองผมอยู่ดีๆทำไมต้องยกทัพมาเข็นฆ่าด้วยเล่า ก็บอกแล้วไงกระหายเลือดด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไม่บาดเจ็บสาหัสจะไม่รู้สึก หญิงสาวผู้มีอุดมการณ์เสียงอ่อนลงบ้างแล้วแต่ก็ยังจ้องหน้าชนะศึกแบบไม่เป็นมิตรอยู่ดี เพราะรู้ว่าเขาสั่งการเสียบอกทหารว้าที่บาดเจ็บ ก่อนที่ทั้งสองจะต้องถกเถียงกันต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุด ผาเมืองก็เอ่ยขัดขึ้นเสียก่อน ด้วยซุ้มเสียงมีอำนาจ พอแล้วดาวรายคุณพูดไปตอนนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสู้มาช่วยคนที่ยังพอจะช่วยได้ดีกว่า แต่ว่า เธอยังทำท่ามีปัญหา อย่าลืมอุดมการณ์ของเราสิดาวราย คำพูดนั้นได้ผลทำให้หญิงสาวเงียบเสียงลง แต่ช้อนแผงขนตางอนช้อยมองไปที่ร้อยเอกชนะศึกขุนเขียว แล้วสะบัดหน้าเดินจากไป จากนั้นผู้บาดเจ็บทั้งฝ่ายกะเหรี่ยงและไทยใหญ่ จึงถูกทยอยนำออกมาให้กลุ่มคนผู้แสวงหาประชาธิปไตย ซึ่งปฐมพยาบาลแผลสดๆอย่างชำนิชำนาญ แม้แต่กระสุนฝังใน ก็ยังผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกมาได้ แต่กรรมวิธีค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่สักหน่อย พวกนี้เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมจริงๆนะครับผู้กอง ร้อยโทขุนแสนขยับเข้ามาเอ่ยกับร้อยเอกชนะศึกเบาๆหลังจากส่งคนออกลาดตระเวนโดยรอบตามหลักเพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย ใช่เพราะพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากกาชาดสากลไงล่ะ ยังฝึกฝนการปฐมพยาบาลมาอย่างถูกวิธีด้วย กาชาดสากล ขุนแสนทวนคำอย่างแปลกใจ ผมไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้คำว่าประชาธิปไตยตรงไหนเลยนี่ครับ ความจริงผมเองก็ไม่สันทัดกับพวกนี้นักหรอก แต่พอจะเข้าใจว่าสิทธิมนุษยชนมักจะอยู่ควบคู่กับการปกครองระบอบประชาธิปไตย กาชาดสากลเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนมากจึงให้การสนับสนุนพวกนี้ซึ่งชูเรื่องประชาธิปไตยเป็นหลัก ร้อยโทขุนแสนพยักหน้าหงึกๆไม่เข้าใจอยู่ดีครับผู้กองแต่ผมพอจะได้ยินชื่อของคนกลุ่มนี้มาบ้างเหมือนกัน เพิ่งได้เจอวันนี้แหละไม่รู้ว่าขนาดของกลุ่มใหญ่แค่ไหนครับ เท่าที่คุณเห็นนี่แหละ ฮะมีแค่นี้เองเหรอ แล้วจะไปทำอะไรได้ผมก็นึกว่าเป็นชมรมหรือองค์กรขนาดใหญ่มีกองกำลังต่างชาติคอยอารักขาแบบ UN นั่นนะสิแต่ผมเองยอมรับในความมุ่งมั่นของพวกเขานะ และไม่มีกองกำลังไหนจะทำร้ายด้วยเพราะเป็นมิตรกับทุกกองกำลัง รักษาให้ได้โดยไม่สนว่าจะเป็นใครมาจากไหนเชื้อใดเผ่าใดแบบนี้ผมเองก็ต้องยอมรับนับถือด้วยอีกคน ขุนแสนเอ่ยออกมาจากใจจริงขณะยืนมองดูการรักษาผู้บาดเจ็บของกลุ่ม NGO แห่งลุ่มน้ำสารวินอย่างทึ่ง ร้อยเอกชนะศึกหันมาพูดเมื่อนึกขึ้นได้ นี่ขุนแสนผมอยากทราบเต็มทีแล้วว่าคุณไปยังไงมายังไงถึงมาอยู่กับกะเหรี่ยงพวกนี้ได้ เอาไว้ไปคุยกันที่ที่พักของผมดีไหมครับผู้กอง ร้อยโทขุนแสนออกความเห็นเสียงแผ่วเบา ที่นี่ไม่เหมาะนัก ชนะศึกพยักหน้าเห็นด้วยอดกลั้นในสิ่งที่อยากรู้ไว้เสีย หัวหน้าครับให้ผู้กองชนะศึกกับลูกน้องเข้าไปที่หมู่บ้านได้หรือเปล่า ขุนแสนหันไปถามหัวหน้านักรบกะเหรี่ยงสูงวัย ได้สิหมู่บ้านของเรายินดีต้อนรับทหารตายอยู่แล้ว ทุ่นระเบิดที่เหลือหัวหน้าให้คนเก็บกู้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนผู้หมวดเพราะเราอาจต้องใช้มันอีกนี่ถ้ารถของพวกมันไม่แล่นอ้อมออกไปเป็นได้เสร็จเราทั้งหมดแน่ นึกแล้วเสียดายที่กะระยะผิด หัวหน้านักรบกะเหรี่ยงเอ่ยพร้อมทั้งถมถุยน้ำหมาก ผมลืมแนะนำไปเลยร้อยโทขุนแสนเอ่ยเมื่อนึกขึ้นได้ นี่พะโบ
หัวหน้าหมู่บ้านลายค่า
อยู่ห่างจากที่นี่เดินราว3 ชั่วโมง หวัดดีพะโบ นายทหารไทยใหญ่ทั้งสองก้มศีรษะให้นิดหนึ่งขณะที่พะโบซึ่งอาวุโสกว่าด้วยวัย50เศษ ส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตรเห็นเหงือกดำปีกล่าวเสียงแปร่งหู เสียงระเบิดที่ผมได้ยินครั้งแรกสุดคงเป็นทุ่นระเบิดที่พวกคุณวางไว้สินะขุนแสน ร้อยเอกชนะศึกถามขึ้น ใช่ครับเราวางไว้3ทุ่นด้วยกันแต่พวกมันขับรถมาเหยียบแค่ทุ่นเดียวที่เหลืออีก2เลยอดสำแดงเดชพวกมันโชคดีเลยหนีไปได้น่าเสียดายที่สุดแต่วันหน้าคงได้ใช้มันอีกแน่นอน ร้อยเอกพันศิลาขยับเข้ามาเอ่ยแทรกขึ้น รู้สึกคนของเราจะได้รับการปฐมพยาบาลเสร็จหมดแล้ว ผมว่ายังไงเรารีบไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ อินตองเอ็งสั่งพวกเราเก็บรวบรวมอาวุธกับเครื่องกระสุนที่ยังใช้การได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ร้อยเอกชนะศึกหันไปถามสิบเอกอินตอง เรียบร้อยครับผู้กอง มูอินตองบอกสั้นๆศพของพวกเราล่ะ ฝังเรียบร้อยแล้วครับ งั้นเตรียมเคลื่อนย้ายคนเจ็บตามพวกกะเหรี่ยงไป ค่ำคืนนี้เราจะไปตั้งหลักกันที่บ้านลายค้าก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที พวก NGO นี่ล่ะครับผู้กอง ร้อยโทขุนแสนถามขึ้น พวกเขามีที่ไปของเขาอย่าไปสนใจเลย ร้อยเอกชนะศึกบอกเสียงขรึม ผมเข้าไปถามหน่อยดีกว่ายังไงก็คนรู้จักกันและอาจได้พึ่งบริการพวกเขาในภายหลังนะ ร้อยเอกพันศิลาแทรกขึ้น ถ้าทางผู้กองพันศิลาจะรู้จักพวกนั้นดีนะครับ ร้อยโทขุนแสนหันไปเอ่ยกับร้อยเอกชนะศึก หลังนายทหารจากเมืองหางเดินไปที่ NGO แห่งลุ่มน้ำสารวิน ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ยังไม่มีเวลาถาม คุณแสนจะยังไงผมก็ไม่ยอมให้พวกนั้นพาทหารว้าแดงเข้าไปในหมู่บ้านเด็ดขาดนะ พะโบบอกเสียงเข้ม แน่นอนครับหัวหน้า ขณะนั้นร้อยเอกพันศิลาเดินกลับมาร้อยเอกชนะศึกจึงหรี่เสียงถาม พวกนั้นว่าไงพันศิลา ผาเมืองจะพาคนเจ็บไปด้วยโดยไปตั้งค่ายชั่วคราวที่ดอยเกอคำจนกว่าคนเจ็บจะหายดี ถ้าผมจะไม่ผิดที่นั่นอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของหัวหน้าใช่ไหมร้อยโทขุนแสนรีบหันไปถามพะโบ ใช่ข้าชักไม่ชอบใจแล้วสิผู้หมวด พะโบบอกเสียงขุ่นขึ้นมา ไม่รู้พวกมันจะมาสอดแนมอะไรหรือเปล่า หัวหน้าพะโบไม่ต้องห่วงคนพวกนั้นไว้ใจได้ผมรับรองแต่เพื่อความไม่ประมาทผมจะส่งทหารออกประกบตลอดเวลาเอง ร้อยเอกพันศิลาบอกเสียงกระหึ่ม ได้ถ้าผู้กองรับปากแบบนี้ เอาล่ะพวกเรารีบออกเดินทางกันเถอะกว่าจะถึงก็คงเกือบมืดเพราะมีคนเจ็บไปด้วย ร้อยเอกชนะศึกเอ่ยตัดบทพลางเหลือบแลไปทางเธอผู้นั้นซึ่งก็พบว่าสายตาคมดุคู่นั้นจ้องมองมาก่อนแล้วแต่ไม่มีแววแห่งความเป็นมิตรอยู่เลยแม้แต่น้อย3 ชั่วโมงต่อมา ซึ่งตะวันกำลังจะลับเหลี่ยมดอยเต็มทีแล้ว นักรบกะเหรี่ยง20 กว่านายกับทหารไทยใหญ่ร่วม30 นายพร้อมผู้บาดเจ็บของทั้งสองฝ่าย จึงมาถึงยังดอยสูงทะมึนลูกหนึ่ง นั่นแหละหมู่บ้านของเรา พะโบบอกพร้อมชี้ขึ้นไปยังหน้าผาสูงชันห่างไปราวๆ100 เมตรเศษ ซึ่งมองเห็นเป็นโพรงถ้ำน้อยใหญ่กระจัดกระจายทั่วหน้าผาแห่งนั้น นักรบไทยใหญ่ทั้งหมดยกเว้นร้อยโทขุนแสนต่างออกอาการงุนงงเพราะมองไม่เห็นบ้านเรือนแม้หลังเดียว แต่
หัวหน้าหมู่บ้านลายค่า
กลับบอกว่าเป็นหมู่บ้านเต็มปากเต็มคำ ครู่ต่อมา ความสงสัยทั้งหมดจึงได้หายไปเมื่อพะโบหันไปบอกลูกน้องนักรบกะเหรี่ยงคนหนึ่ง
ดีเจ
เรียกพวกเราออกมาสิ หนุ่มกะเหรี่ยงร่างล่ำพยักหน้าก่อนดึงเอาสิ่งหนึ่งออกมาจากอกเสื้อสอดเข้าไปในปาก แล้วเป่าลมแก้มป่องทันที เสียงแหลมเล็กดังกังวานไปทั่วหน้าผาแห่งนั้น อึดใจเดียวจึงปรากฏศีรษะและใบหน้าของผู้คนเผ่ากะเหรี่ยงโผล่ออกมาจากโพรงถ้ำ บนหน้าผาแห่งนั้นสลอน กะคร่าวๆด้วยสายตามีจำนวนไม่ต่ำกว่า300คนทีเดียว เพราะมีชัยภูมิที่ดีแบบนี้
หมู่บ้านลายค่า
ถึงได้ไม่มีใครกล้าแหยม ร้อยโทขุนแสนหันไปบอกนายทหารรุ่นพี่ทั้งสอง ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ พะโบเชื้อเชิญสั้นๆแล้วออกเดินนำไปทันที ทางขึ้นไปยังหมู่บ้านประหลาดแห่งนี้ต้องเดินอ้อมไปด้านหลังดอยอีกนิดก่อนจะพบกับปากถ้ำขนาดคนรอดได้สบายมียามรักษาการอย่างเข้มแข็ง มีรังปืนกลถึง2กระบอก พร้อมที่จะยิงผู้บุกรุกตลอดเวลา เส้นทางภายในค่อนข้างมืดแต่ก็มีคบไฟจุดปักไว้เป็นระยะระยะ ยิ่งลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ก็จะรู้สึกว่าทางเดินชันขึ้นทุกที และมีการแยกออกไปมากมาย บางแห่งเป็นโพรงถ้ำธรรมชาติแต่บางแห่งสังเกตดูจะเห็นว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์ขุดเจาะ เมื่อเข้ามาถึงถ้ำโถงใหญ่และกว้างแห่งนั้นจึงพบกับลูกเล็กเด็กแดงชาวกะเหรี่ยงที่กำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน ก่อนจะหยุดและหันมาสนใจกลุ่มคนแปลกหน้าเหล่านั้น เสียงพูดจาภาษาประจำเผ่าดังเจี๊ยวจ๋าวตลอดเวลา ข้างในยังมีโพรงพักอีกมากข้าจะให้คนพาทหารไปพักผ่อน พระโบหยุดเดินแล้วหันมาบอกกับร้อยเอกชนะศึก พวกเราขอบใจหัวหน้าพะโบมาก ไม่เป็นอะไร หน้าที่ต่อมา นักรบไทยใหญ่ก็แยกย้ายกันไปหาที่พักผ่อนเหลือเพียงร้อยเอกชนะศึกร้อยเอกพันศิลาร้อยโทขุนแสนและสิบเอกอินตองอยู่ตรงนั้น โดยพะโบเชิญคนทั้งสี่ไปยังคูหาถ้ำเฉพาะอีกแห่งหนึ่ง เป็นเสมือนห้องรับแขกซึ่งใช้ต้อนรับผู้มาเยือนเป็นการเฉพาะ ผู้กองไม่ต้องห่วงพวกทหารนะข้าสั่งให้คนจัดการหุงหาอาหารเผื่อแล้วก่อนค่ำทุกคนต้องอิ่มหมีพีมันแน่นอน
หัวหน้าหมู่บ้านลายค่า
บอกกับร้อยเอกชนะศึกอีกครั้งด้วยคำพูดเรียบง่ายแฝงแววในความเป็นมิตร ชาวกะเหรี่ยงช่างมีน้ำใจจริงๆชนะศึกเอ่ยเบาๆจากน้ำใสใจจริง พวกเราจะมีน้ำใจกับผู้ที่มีน้ำใจกับเราก่อนเท่านั้นแหละผู้กอง พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่พะโบเขาย้อน ทำไมจะไม่ทำผู้กองรู้ไหมเมื่อตอนบ่ายถ้าผู้กองมาถึงช้าอีกนิดเดียวพวกเราทั้งหมดคงไม่มีโอกาสได้กลับมานั่งแบบนี้อีกแน่นอน ร้อยโทขุนแสนได้จังหวะเอ่ยเสริมขึ้น ใช่ครับผู้กองครั้งนี้เราประเมินกำลังพวกมันต่ำไปจริงๆจนเกือบพากันไปตายทั้งหมด คุณพูดแบบนี้หมายความว่าเคยปะทะกับพวกมันมาแล้วงั้นสิขุนแสน ใช่ครับแล้วนี่ผู้กองรู้หรือเปล่าว่าพวกมันกำลังจะไปที่ไหน ผมไม่รู้จริงๆเพราะเพิ่งออกจากเมืองหางเมื่อเช้าที่ผ่านมา กะว่าจะมาหาข่าวทางดอยเมฆซึ่งคาดว่าพวกมันจะใช้เส้นทางนี้ติดต่อกับเมืองยอนเมืองโตนพอดีพบกับเหตุการณ์นั่นแหละพอเห็นเป็นพวกมันผมไม่ลังเลใดๆสั่งทหารยิงพวกมันทันที พวกมันกำลังส่งตัวอย่างไพลินที่ขุดได้จากเชียงรัฐของเราไปเมืองยอนเพื่อให้เจ้านายของพวกมันดู ขุนแสนบอก ฮะนี่พวกมันเริ่มดำเนินการแล้วหรือนี่ ถูกต้องแล้วครับผมอยู่ที่นี่ก็ติดหาข่าวพวกมันมาโดยตลอด ครั้งก่อนพวกมันส่งมาทางเรือคนแค่หยิบมือเดียวเราเลยจัดการถล่มเสียเรียบและยึดไพลินได้ผู้กองคงไม่ว่าอะไรถ้าผมยกไพลินพวกนั้นให้หัวหน้าพโบไปแล้ว ไม่ว่าหรอกมากกว่านี้ผมก็ให้ได้สำหรับมิตรที่ดีแบบนี้นี่ถ้าผมรู้ว่ามันขนไพลินมาด้วยผมคงไม่ปล่อยให้พวกมันหนีไปได้แน่ ชนะศึกบอกเสียงคำรามในตาเป็นประกายจ้าฉายแววเครียดแค้นออกมา ผมเองก็เจ็บใจเหมือนกันที่วางแผนไม่รอบคอบจนต้องเสียปืนคอกับคนไปอีกหลายคน ร้อยโทขุนแสนเอ่ยพลางกัดกรามกร่วมกร่วม อย่าเสียใจไปเลยหมวดข้าเข้าใจเหตุการณ์ดี พะโบบอกเสียงขรึมแต่เคี้ยวหมากไปด้วย ขุนแสนบอกผมได้หรือยังว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ร้อยเอกชนะศึกถามเข้าประเด็น ร้อยโทขุนแสนนายทหารตาเดียวถอนใจเฮือกใหญ่เมื่อต้องนึกไปถึงภาพความพินาศของเชียงรัฐก่อนเล่าเหตุการณ์เฉียดตายให้ผู้กองชนะศึกฟัง ก่อนที่ฐานผาหม่อนจะแตกผมสั่งทหารติดดาบและเข้าประจันบานกับพวกมันแต่กลับโดนพวกมันคนหนึ่งขว้างระเบิดเข้าใส่ เวลานั้นผมหมดสติคิดว่าตายไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งพวกมันคงจะคิดแบบนั้นจึงไม่สนใจผมอีกต่อไป นานเท่าใดไม่รู้ผมได้สติขึ้นมาในสภาพเลือดโชกทั่วทั้งฐานเงียบกริบ แต่ในเมืองกำลังสับสนโอลหม่าน ไฟโหมไหม้บ้านเรือนประชาชนอย่างรุนแรง ผมตะเกียกตะกายลุกขึ้นแต่ไม่มีแรงและเสียตาข้างนี้ แต่ก็กัดฟันเอาเพราะอีกข้างยังใช้การได้ แล้วก็เหมือนฟ้ามาโปรดเมื่อหัวหน้าพโบเสี่ยงพาคนลงไปช่วยผมออกจากที่แห่งนั้น ผมจึงมารักษาตัวอยู่ที่นี่นับแต่วันนั้น ผู้หมวดกล้าหาญมากขนาดบาดเจ็บสาหัสยังจะดึงดันลงไปช่วยชาวเมืองให้ได้ แต่พวกข้าไม่ยอมพาหนีออกมาอยู่นี่แหละพโบเสริมขึ้น ผมเป็นหนี้หัวหน้ากับชาวกะเหรี่ยงทุกคนจริงๆผู้หมวดพูดผิดแล้วข้าช่วยผู้หมวดแค่คนเดียวแต่ผู้หมวดเคยช่วยพวกข้าเอาไว้ทั้งหมู่บ้านยังไงพวกข้าก็ยังติดค้างอยู่วันยังค่ำเอาเป็นว่าเราหายกันดีไหมหัวหน้า ไม่ได้เราชาวกะเหรี่ยงถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผู้หมวดจะทำให้เรารู้สึกผิดต่อผีบรรพบุรุษหรือไง เอาละเอาละผมยอมหัวหน้าก็แล้วกัน ร้อยโทขุนแสนเป็นฝ่ายถอยในที่สุด ก่อนหันไปอธิบายให้นายทหารรุ่นพี่ฟัง คืองี้ครับผู้กองเมื่อหลายปีก่อนผมนำกำลังออกลาดตระเวนระยะไกลและบังเอิญช่วยหัวหน้าพโบกับชาวกะเหรี่ยงทั้งหมดไว้ได้ ตอนนั้นชาวบ้านที่นี่กำลังอพยพขึ้นมาตามแม่น้ำสารวิน พวกไหนหรือหมวดร้อยเอกชนะศึกถาม ทหารพม่านั่นแหละครับพวกมันคงกำลังหิวโซและแตกทัพมาจากที่ไหนสักแห่ง ถึงขนาดหน้ามืดตามัวเข้าปล้นสะดมชาวบ้านกะเหรี่ยงผมทนไม่ไหวเลยนำกำลังเข้าจัดการซะเรียบ โดยไม่เสียทหารสักนาย ถ้าไม่บอกผมคงไม่รู้หมวดเคยปะทะกับทหารรัฐบาลกลางมาแล้ว ผมก็คิดว่าคงถูกตำหนิเอาแน่หากรายงานขึ้นไปแต่โชคดีที่ไม่มีการสูญเสียผมจึงนิ่งเฉยไว้ถึงครั้งนั้นจะถูกลงโทษผมก็ไม่เสียใจที่ทำเพราะการกระทำคราวนั้นส่งผมให้รอดตายมาได้ในวันนี้ ตาของหมวดเป็นยังไงบ้างตอนนี้ชนะศึกถามพร้อมมองไปที่ตาซ้ายของนายทหารรุ่นน้อง ซึ่งปิดทับด้วยผ้าพันแผลอยู่ สีหน้าของร้อยโทขุนแสนสลดลงเล็กน้อยแต่แววตาข้างขวากลับแข็งกร้าวขึ้นมาเห็นได้ชัด บอดสนิทครับผู้กองคิดว่าคงโดนสะเก็ดระเบิดเข้าอย่างจัง แต่ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจและตาอีกข้างยังใช้การได้พวกมันไม่มีทางได้อยู่อย่างเป็นสุขแน่ และจะต้องสอยเอาพวกมันเป็นผีตายโหงทุกเวลานาทีก็แล้วกัน เราจะร่วมมือกันชิงเอาเชียงรัฐกลับคืนมาให้จงได้นะคุณแสน ร้อยเอกชนะศึกกล่าวกระหึ่มในที่สุด โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ